สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดาวย้ายสองดวง สามดวง สี่ดวงงงไปหมดแล้ว ไล่เรียงกันตามนี้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข้อมูลทางโหราศาสตร์ คนเก่งไม่สู้คนเฮง แต่ถ้าเก่งด้วยเฮงด้วยก็ต้องดู channel นี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวที่โยกย้ายและเกี่ยวกับสตังค์ครับ องค์พระศุกร์ ดาวพระศุกร์ย้ายจากราศีกรกฎมาที่ราศีสิงห์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ควบคุมเงินของทุกๆคนครับ ใครมีเงินเยอะ ใครมีเงินน้อย ก็จะต้องเกี่ยวกับอำนาจของดาวพระศุกร์นะครับ เวลาคนโบราณเขาบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ มันก็คือ มีความหมายว่าเรื่องเวลามันกำลังจะดีเลย เหตุการณ์สถานการณ์กำลังจะดีเลยนะครับ ก็คือพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรกก็คือดันไม่ดีซะอย่างนั้นนะครับ ในความหมายนี้เพื่อให้เราเข้าใจพระศุกร์มากขึ้นนะผมก็ยกคำโบราณขึ้นมาเล่าให้ฟัง พระศุกร์หมายถึงความร่ำรวย พระศุกร์หมายถึงเงินทอง พระศุกร์หมายถึงผลกำไรที่ดีนะครับ พระศุกร์ย้ายจากราศีมิถุนมาที่กรกฎ และตอนนี้จากกรกฎย้ายมาที่ราศีสิงห์นะครับ ในปักแรกของเดือนกรกฎาคม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูนั้นเมื่อนับระยะกันแล้วนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์อินเดียนะเราก็จะพบว่าชาวราศีธนูอยู่ห่างจากพระศุกร์ที่ย้ายมาสู่ราศีสิงห์เนี่ยนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่สิบนะ ten house นะครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่สิบก็หมายถึงหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ ดาวพระศุกร์กำลังยืนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานของชาวราศีธนูครับ เพราะนั้นชาวราศีธนูทำกิจการทำหน้าที่อะไรหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพอะไรก็ตามนะครับ ดาวพระศุกร์ก็จะยืนรอให้มีทรัพย์มาก ยืนรอให้ผลให้มีกำไรมาก ยืนรอที่จะช่วยเรื่องการเงินต่างๆ อันนี้ชาวราศีธนูก็เลยเป็นภาษีเป็นข้อดีนะครับ เป็นสิ่งที่ได้เปรียบเนื่องจากดาวนะมาส่งเสริมหนุนไว้นะครับ นอกจากดาวพระศุกร์จะยืนให้ลาภให้ทรัพย์ให้ทุนแล้วนะครับ ดาวพระอังคารเทพ ซึ่งแปลว่ามุ่งมั่นตั้งใจไม่ล้มเลิกไม่ท้อถอยนะครับ ดาวแห่งสุขภาพ ดาวแห่งการต่อสู้ ดาวอังคารเองนะครับ ก็ยังมายืนอยู่ที่ราศีสิงห์ด้วย เพื่อให้กำลังใจนะครับ มันไม่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้ผู้คนนั้นยังมีกำลังทางความคิด กล้าคิดกล้าทำกล้าฝันแล้วก็เดินตามฝันได้ ด้วยเหตุนี้ชาวราศีธนูจึงได้เป็นคุณสมบัติที่สองรองจากพระศุกร์นะครับ ชาวราศีธนูได้พระศุกร์มาช่วยให้มีเงิน และก็ช่วยให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับ ปัญหาต่างๆในชีวิตก็คือดาวพระอังคารเทพนะครับ มองไปฝั่งตรงข้ามของชาวราศีธนู เราก็จะพบพระสุริยเทพครับ องค์พระสุริยเทพหรือ องค์ดวงอาทิตย์นี้นะครับ อยู่คุ้มครอง นะชาวราศีธนูตลอดเวลานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมอบความสำเร็จในหน้าที่การงานให้กับ ผู้คนที่ บูชาท่านนะครับ หรือว่า ใช้จังหวะในการทำงานตามลักษณะของท่าน ดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารย้ายแล้วนะครับ ดาวพระสุริยเทพเทพแห่งความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ยืนอยู่ตรงตำแหน่งตรงกันข้ามพอดี แบบนี้สิ่งต่างๆที่หวังนะครับ มีโอกาสสำเร็จทั้งนั้นเลย งั้นแต่ต้องขอว่าท่านผู้ชม ต้องไม่ดื่มสุรานะครับ แล้วก็ต้องไม่เล่นการพนัน เพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวราหู ดาวจูปิเตอร์พฤหัสบดีดาวราหู นะครับ ก็ยังยืนคุมอยู่ที่ราศีเมษเหมือนเดิม ถ้าเราเข้าไปเล่นการพนัน เข้าไปทำตัวเป็นราหูมากๆนะครับ ก็จะต้องสูญเสีย ความสามารถ ในการใช้ทรัพย์ไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันไว้ก่อนเลยนะ ว่าอย่าเล่นอย่าไปเข้าข้องแวะนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับชาวราศี ธนูนะครับ ก็คือ มีดาวพระเสาร์ยืนอยู่ในราศีกุม เพราะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ จะหากินหรือมีผลกำไรอย่างมาก กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของเก่าๆครับ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าหยิบจับต้องได้ ปืนเก่าดาบเก่านะครับ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปะต่างๆที่เป็นของเก่า เกณฑ์ดวงเหล่านี้นะครับ แข็งแรงมาก เพื่อที่จะได้เป็น ตัวการปฏิกิริยาให้ผลจากองค์พระสุริยเทพนะครับ นะถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจในกลุ่มนี้ก็จะได้พระเสาร์เพิ่มมาด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะจากกันเนี่ย ดาวพระเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรค เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความขัดข้องทั้งหลายนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ราศีกุมและจะอยู่นานนะครับเมื่อนับสะท้อนมาที่ราศีธนู ดวงเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งลาภครับ ตำแหน่งการเงินการทอง อของดาวพระเสาร์นั่นแหละถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยนะครับ มีตัวพฤติกรรมที่ดีไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันนะครับ ก็จะสามารถ นะรับอิทธิพลจากพระเสาร์ได้ด้วยนะครับเป็นเป็นบัฟที่น้อยคนจะเข้าใจนะฮะ เราจะได้คุณจากพระเสาร์ได้แต่เราต้องไม่เล่นการพนันนะ แล้วก็ไม่ดื่มสุราถ้ายังเล่นการพนันยังดื่มสุราอยู่เนี่ย ไม่สามารถที่จะรับผลประโยชน์จากพระเสาร์ซึ่งคอยเบียดเบียนอยู่ที่นั่นได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้อาจารย์มงกุฎ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ